ค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขออนุโมทนาสาธุเนาะค่ะ ในทุกๆบุญเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็จะมาบอกกล่าวท่านปู่เนาะค่ะ ว่าสัปดาห์หน้าเนาะค่ะ จะมาขอแนวทางท่านปู่เนาะค่ะ เพราะว่าจะเฮ็ดหยังก็ต้องบอกกล่าวก่อนเนาะค่ะ บ่แม่นว่าสิข้ามไปเนาะค่ะพี่น้อง งวดที่แล้วได้โชคลาภจากท่านปู่ 895 เนาะค่ะพี่น้อง ได้ไปแล้วก็อย่าลืมทำบุญสร้างบารมีซอยกันเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ เข้าไปเบิ่งบรรยากาศข้างในค่ะ สาธุ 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 ผู้ใดที่เห็นคลิปนี้แล้วเนาะค่ะพี่น้อง งวดหน้ากะขอให้แตกสามโตตรงบนล่างอีกครั้งเด้อพี่น้อง ผู้ใดเป็นหนี้เป็นสินอยู่ก็ขอให้มีเงินเคลียร์หนี้เคลียร์สิน ใช้หนี้ใช้สินค่ะพี่น้อง ไสๆก็มามื้อนี้เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ ตระเวนเบิ่งถ้ำท่านปู่พญานาคราชเนาะค่ะ สถานที่ที่ให้ตัวเลขโชคลาภเฮาสามโตตรงเนาะค่ะ งวดเมื่อกี้เมื่อวานเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในถ้ำเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดมาอย่าลืมมาตั้งจิตอธิษฐานขอพรเปิดโชคเปิดลาภเนาะค่ะ อยู่พระปางนาคปกเนาะค่ะ ขอโทษขออภัยนะเจ้าค่ะท่านปู่ อยู่พระปางนาคปก เสร็จแล้วเฮาก็ย่างเข้าไปในถ้ำเนาะค่ะ ก็จะมีจุดแสงพญานาคราชเนาะค่ะ ไว้ตั้งจิตอธิษฐานขอพรเปิดโชคเปิดลาภเนาะค่ะ ก็พามาเบิ่งดูแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ทุกครั้งที่มาก็พาเบิ่งบรรยากาศในถ้ำแบบทั่วถึงแล้วล่ะ น่าสิประมาณ 20-30 คลิปได้แล้ว ถ่ายอยู่นี่นี่ 2-3 ปีเนาะพี่น้อง เจี๊ยบมาตั้งแต่แบบบ่ทันเจริญน่ะ 10 กว่าปีที่แล้วน่ะ มาถ้ำนี่ มาตั้งแต่บ่ทันมีหยังจนคุมื้อนี้สบายมาแน่ล่ะ ปากทางเข้าถ้ำเนาะค่ะ ซ้ายมือเนาะค่ะ ก็จะเป็นท่านปู่ฤาษีนารอดเนาะค่ะพี่น้อง อย่าลืมมาตั้งจิตอธิษฐานขอพรเด้อ ผู้ใดสายฤาษีเนาะค่ะพี่น้อง เสียงกะบ่ค่อยมีเนาะค่ะ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่งหายไข้เนาะค่ะพี่น้อง ก็จะไอแน่ เสียงกะบ่มีเนาะค่ะ โชคดีร่ำรวยเบิดสุผู้สุคนค่ะ ตกใจเบิดหมู่ ไปไสก็พ้อแต่แนวบ่เป็นตาพอโลเว้ย จักสิว่าจั่งใด ซ้ายมือก็จะเป็นพระแก้วมรกตเนาะค่ะพี่น้อง อีกหนึ่งจุดเนาะค่ะพี่น้อง ขอพรเนาะค่ะ ขอพรหน้าที่การงานเนาะค่ะพี่น้อง ขอได้เบิดล่ะพี่น้อง แต่เฮาก็ต้องปฏิบัตินำเนาะค่ะ บ่แม่นว่าไปขอพรหม่องใดแล้วบ่สมปรารถนาในสิ่งที่ขอก็ไปโทษเทวดา มันก็บ่แม่นเนาะค่ะ เฮาต้องมองเบิ่งโตเฮานำเนาะค่ะ ว่าเฮาปฏิบัติมาส่ำใดเนาะค่ะพี่น้อง ข้างหน้าก็จะเป็นพระแก้วมรกต แล้วก็ช่องแสงพญานาคเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาจะเข้าไปในถ้ำอีกถ้ำหนึ่งเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เบิ่งแค่นี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าถ่ายให้เบิ่งดูแล้วก็ย้านเบื่อเนาะค่ะ เดี๋ยวย่างเข้าถ้ำท่านปู่พญานาคราชเนาะค่ะ ศรัทธาค่ะพี่น้อง มีศรัทธามันก็ถืกเบิดละเลข ศรัทธาอย่างเดียวบ่พอ เฮาต้องปฏิบัตินำเนาะค่ะ เพราะว่าบ่มีไผมาซอยให้เฮาแบบชีวิตดีขึ้น หรือว่ามีโชคมีลาภนอกจากตัวเฮาปฏิบัติเนาะค่ะ ไปบอกกล่าวปู่ก่อนเนาะค่ะ จะไปบอกกล่าวท่านปู่ก่อนเนาะค่ะ ว่าอาทิตย์หน้าจะมาขอพร เปิดโชคเปิดลาภเนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศ งวดหน้ารวยต่อเนาะค่ะพี่น้อง งวดนี้กะมาหาท่านปู่ ทำบุญสร้างบารมีให้ท่านปู่เนาะค่ะพี่น้อง เฮาต้องทำบุญสร้างบารมีเนาะค่ะพี่น้อง บ่แม่นว่าจะขอแต่เลขอย่างเดียวเนาะค่ะ อายเทวดา อายสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ ถ้าสิขออย่างเดียว เฮาก็ต้องรู้จักเป็นผู้ให้นำเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็ต้องรู้จักเมตตาเพิ่น เพิ่นก็เมตตาเฮาเนาะค่ะ ต่างคนต่างเมตตาต่อกัน รวยโชคลาภค่ะพี่น้อง ทำบุญก่อน สะสมแต้มบุญไว้หลายๆ ไปแลกเป็นตัวเลขโชคลาภ อย่าขออย่างเดียวค่ะ ต้องปฏิบัติแล้วก็ต้องรู้จักให้นำเนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศ สมัยแต่กี้ข้อยมา ถ้าผู้ใดติดตามอีหลีบอก มันบ่มีไฟบ่มีหยังเด้พี่น้อง ก็มาแบบจั่งซี้แหละ ต้องถือไฟฉายแบบส่องเอาอะ ชีวิตบ่มีหยังดอกค่ะ หาเลาะทำบุญอย่างเดียวล่ะ เดี๋ยวแพนให้เบิ่งเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ลอดออกมาจากถ้ำอีกถ้ำหนึ่งแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ตรงนั้นก็จะเป็นปู่พญาศรีสัตตนาคราชเนาะค่ะ เคยไปถ่ายคลิปให้เบิ่งแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากขอพร หรือว่าไปขอพรหม่องใดบ่สำเร็จก็ลองมาเบิ่งเนาะค่ะ วัดถ้ำเขาประทุนเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนที่จะไปขอพรในถ้ำปู่พญานาคราชเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นเคล็ดลับ ขออนุญาตนะเจ้าค่ะท่านแม่ อันนี้เป็นเคล็ดลับเนาะค่ะ อย่าลืมมาสวดมนต์แผ่เมตตา อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ผู้เพิ่นรักสมรักษาอยู่นี่ก่อนเนาะค่ะ มันจั่งสิขอพรสำเร็จ เบิ่งจากชุดไทยเลยพี่น้อง บรรยากาศ อันนั้นก็จะเป็นถ้ำปู่ภุชงค์ อันนี้ก็ปู่ศรีสัตตะเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เดี๋ยวเข้าไปหาท่านปู่พญานาคราชอยู่ในถ้ำก่อนเนาะค่ะ สถานที่ที่เฮาได้โชคลาภนับครั้งบ่ถ้วนเนาะค่ะ ผู้ใดติดตามข้อยก็คุ้นตาดีอยู่ดอกพี่น้อง กับวัดถ้ำเขาประทุน เดือนนี้มาเป็น 10 เทื่อละ คือมาบ่อยแฮง ผู้ใดอยากพ้อข้อยก็ต้องนี่ล่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศข้างใน ผู้ใดที่มาไหว้บวงสรวงหรือว่าอิหยังก็จะมีพานเนาะค่ะ ให้ไว้ใส่ผลหมากรากไม้ แล้วก็พวงมาหลองมาลัยเนาะค่ะ อยู่ตรงนี้ สาธุท่านปู่ อันนี้ก็จะเป็นหมอชีวกโกมารภัจจ์เนาะค่ะ ผู้ใดที่เจ็บไข้ได้ป่วยอย่าลืมมาอธิษฐานจิตเนาะค่ะ มันเป็นความเชื่อความศรัทธาไผมัน แต่ข้อยเชื่อเต็มร้อย สาธุ ให้ลูกหลานสวงเซาเด้อ ปู่สิไปทำบุญวันอาทิตย์อยู่จังหวัดนครนายก หนูก็ฮอกแฮกฮอกแฮกอยู่ ปู่สิรอดแลบ่รอดแลอยู่ อันนี้ก็จะเป็นหินงอกหินย้อยเนาะค่ะพี่น้อง งามแฮง ตรงนี้ก็จะเป็นจุดนั่งสมาธิเนาะค่ะ ผู้ใดอยากถือศีลก็ลองมาติดต่อวัดเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง นั่งสมาธิแผ่เมตตาเนาะค่ะพี่น้อง ยุงก็ตอม บรรยากาศค่ะ ผู้ใดอยากขอเงินแสนเงินล้านก็ช่องลมตรงนั้นเนาะค่ะ เชื่อว่าเป็นทางเที่ยวไปเที่ยวมาของแม่ย่าขาวเนาะค่ะ ไปขอเงินแสนเงินล้านได้ ขอโชคขอลาภได้เนาะค่ะพี่น้อง ความเชื่อความศรัทธาไผมันเนาะค่ะ ผู้ใดเชื่อก็ได้ ผู้ใดบ่เชื่อก็แล้วแต่เนาะค่ะ หินหอก หินงอก หินย้อยพี่น้อง งามแฮง อันนี้เพิ่นเอาไฟมาใส่แฮงงามเนาะ ถ้าเห็นน้ำตกเพชรแม่ย่าขาว แม่ย่านาคของเฮานี่ อู้ย แฮงสิบอกงามแฮง เดี๋ยวช่วงเมษาเดี๋ยวจะพาเข้าไป ตรงนั้นก็จะเป็นจุดที่เฮาไปขอตัวเลขโชคลาภท่านปู่เนาะค่ะ ผู้ใดที่เห็นคลิปแล้วมื้อนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภงวดต่อไป สามตัวตรงบนล่างอีกครั้งค่ะ บุญบารมีสร้างได้ด้วยตัวเองเนาะค่ะ บ่มีไผดลบันดาลให้เฮาถูกหวยได้ นอกจากตัวเฮาทำบุญสร้างบารมีเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปสักการะขอพรท่านปู่ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานพร้อมๆ กันเนาะค่ะพี่น้อง ปู่อย่าไห้ อย่าตื่นอย่าท้วงเด้อ ช่วงนี้ อย่าให้หนูเห็นหยังในสิ่งที่หนูบ่อยากพ้อเด้อปู่ หนูอ่อนแออยู่ช่วงนี้ อธิษฐานเอาเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากได้หยังกะให้อธิษฐานเอาเด้อค่ะพี่น้อง ศักดิ์สิทธิ์แฮง เดี๋ยวข้อยสิเป็นตัวแทนพี่น้องเนาะค่ะ ในการอธิษฐานจิตขอพรเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยววันอาทิตย์เฮาไปทำบุญสร้างบารมีกันต่อเนาะค่ะ งวดหน้าก็ขอบารมีท่านปู่พญานาคราชแห่งวัดถ้ำเขาพระทุน ดลบันดาลให้พี่น้องมีโชคมีลาภเบิดสู่ผู้สู่คน สำหรับผู้ใดที่ร่วมทำบุญมาก็ขอให้แตกสามตัวตรงอีกครั้งเด้อพี่น้อง มีเงินเคลียร์หนี้เคลียร์สินกันถ้วนหน้าค่ะ